อาร์ ดับเบิลยู No หนึ่ง นะครับเพื่อนๆ ผมแนะนำให้เพื่อนๆหามาใช้เลยนะครับ ตัวนี้เก่งแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ บริการเติมเกม ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over underscore top hub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเว็บ FIFA Render นะครับเพื่อนๆ ก็มีนักเตะที่จะเข้าใหม่คืนนี้นะครับ นั่นก็คือนักเตะ Prime Hero นะครับ แล้วก็นักเตะ Fantasy Player ซึ่งนักเตะฮีโร่นะครับ ก็เข้ามาใน FIFA Render เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนนักเตะแฟนตาซีก็ยังไม่เข้ามา เดี๋ยวเรามาส่องนักเตะฮีโร่กันก่อนนะครับ ว่ามีตัวไหนน่าใช้บ้าง เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับเพื่อนๆ R O Y Run นะครับ ตัวนี้นะครับก็มาในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ เดี๋ยวเรามา ลองอัพ skill boost กันนะครับ skill boost ผมจะเอาเป็นของผมนะครับก็คือ สิบเก้า ในส่วนของ skill boost อันนี้นะครับเป็น Agility นะครับความคล่องตัวคลับนะครับก็เป็น Al Shabab นะครับ รู้สึกว่า All w i Run ตัวนี้นะครับจะเป็น One Man Club นะครับเพื่อนๆ ก็คือเล่นให้กับสโมสรเดียว ลีกก็เป็นลีกซาอุนะครับ ประเทศก็เป็นประเทศซาอุดิอาระเบีย ในส่วนของ skill move นะครับตัวนี้เป็น สี่ ดาว ถนัดเท้าซ้ายนะครับ weak foot เป็น สี่ นะครับ ซ้าย ห้า ขวา สี่ นั่นเองนะครับ ในส่วนของความสูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซน น้ำหนัก เจ็ดสิบหก นะครับ รูปร่างค่อนข้างดีเลย work rate ดีมากนะครับเพื่อนๆ เป็นสูงต่ำ skill ติดตัวนะครับ ก็เป็น roulette นะครับ และก็พลังแฝงก็จะเป็นเลี้ยงเร็ว และก็ยิงประตูจากที่ไกลด้วยนะครับเพื่อนๆ พลังแฝงดีมากนะครับ ในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ในส่วนของความเร็วนะครับเพื่อนๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เลย ก็ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ ความเร็วต้นก็ สองร้อยห้า นะครับ ในส่วนของความเร็วปลายก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด การยิงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ มีการทำประตูในหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เลย การส่งก็ต้องบอกว่าโอเคนะครับเพื่อนๆ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และก็จะมีความโค้งนะครับ ที่เป็นจุดเด่นก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครบเครื่องมากๆครับ ตัวนี้ พลังป้องกัน หกสิบ นะครับ สภาพร่างกายนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ในส่วนของความแข็งแรงนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นตัวที่ไม่แข็งมากนะครับเพื่อนๆ แต่รับรองได้เลยว่าพลิ้วและก็มีความเร็ว และก็ยิงคมแน่นอน ก็น่าจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู No หนึ่ง นะครับเพื่อนๆ ผมแนะนำให้เพื่อนๆหามาใช้เลยนะครับ ตัวนี้เก่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวต่อไปก็คือซินนี่โกวูนั่นเองนะครับ แล้วก็เซนสามสิบนะครับ skill boost นะครับเป็นโต้กลับนะครับสโมสรก็คือโอลิมปิกลียงนะครับในลีกเอิงนะครับประเทศฝรั่งเศสเท้านะครับก็เป็นเท้าขวานะครับ weak foot เป็นสามนะครับเพื่อนๆเท้าซ้ายสามนะครับตัวนี้ไม่น่าเล่นนะครับถ้าเป็นเท้าสามตามเว็บ FIFA Render แต่ต้องรอดูในเกมอีกทีนะครับเพราะบางทีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้แต่ถ้าอิงตามเว็บตอนนี้นะครับเท้าสามเนี่ยคือไม่น่าเล่นนะครับและเป็นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ด้วยนะครับเป็นตำแหน่งที่ยิงไกลหน้ากรอบนะครับแล้วก็จ่ายบอลถ้าเป็น weak foot สามเนี่ยไม่น่าเล่นนะครับเพื่อนๆไม่แนะนำเลยเอาเป็นว่าตัวนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับ ตัวที่สามนะครับก็เป็น โดโนแวนนะครับ โดโนแวนนะครับก็ skill boost เป็น Target Man นะครับกองหน้าตัวเป้า คลับก็คือ แอล เอ Galaxy นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ skill boost เป็นสี่ดาว เท้าถนัดเป็นขวานะครับ weak foot ซ้ายสี่นะครับ ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบสาม ตัวนี้รูปร่างเล็กมากนะครับเพื่อนๆ work rate เป็น High Medium ในส่วนของความเร็วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองการยิงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับการส่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าความคล่องตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับพลังป้องกันที่แปดสิบสอง สภาพร่างกายหนึ่งร้อยสิบสาม ตัวนี้จุดเด่นไปที่การทำประตูนะครับเพื่อนๆด้วย skill boost เป็นกองหน้าตัวเป้าด้วยนะครับก็เป็นตัวจบสกอร์นะครับแต่มันมาในตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับเพื่อนๆถ้าจะเอาไปเล่นหน้าเป้าก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะนะครับเพื่อนๆและอีกอย่างตัวเล็กด้วย ตัวนี้ถ้าใครใช้แผน ซี เอฟ นะครับผมคิดว่า เปเล่ ซี เอฟ น่าจะเก่งกว่านะครับเพื่อนๆก็ไม่ค่อยน่าสนใจและมาถึงตัวที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับนั่นก็คือยายาตูเล่นั่นเองนะครับเพื่อนๆเสียดายนะครับยายาตูเล่ตัวนี้มาในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ อันที่จริงน่าจะมาในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับเพื่อนๆยายาตูเล่นะครับ skill boost เป็น skill boost การมองนะครับหรือว่า vision ก็ต้องบอกว่าเป็น skill boost ที่ดีที่สุดของกองกลางแล้วนะครับ สโมสรก็เป็นแมนซิตี้นะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประเทศไอวอรี่โคสต์ skill move ตัวนี้เป็นสี่ดาวนะครับเท้าถนัดก็เป็นเท้าขวานะครับ weak foot สี่ขวาห้าซ้ายสี่นะครับรูปร่างดีมากนะครับเพื่อนๆสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดน้ำหนักเก้าสิบนะครับสูงใหญ่แน่นอนนะครับสำหรับยายาตูเล่ work rate ไม่ค่อยดีนะครับเป็น medium medium ถ้าเป็น high high น่าจะดีกว่านะครับ ในส่วนของ skill ติดตัวนะครับก็เป็น roulette พลังแฝงนะครับก็มี playmaker นะครับแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับแล้วก็ยิงไซก้อยก็ต้องบอกว่าพลังแฝงค่อนข้างน่าเล่นเลยนะครับในส่วนของความเร็วนะครับ speed ต้นกับ speed ปลายเท่ากันเลย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ ในตำแหน่งกองกลางก็ถือว่าเร็วนะครับ การยิงนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ long shot ก็จะเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีพลังแฝง long shot ด้วยนะครับ ส่งบอลสั้นก็ สองร้อยเอ็ด นะครับ ปฏิกิริยาดีมากนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก การป้องกันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ความแข็งแรงเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้แข็งแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครเล่นแผนที่มี ซี เอ็ม สองตัวนะครับ จับยืนคู่กับกุลิตเนี่ย โอ้โห แข็งแกร่งมากนะครับ หรือถ้าใครมีแผน ซี ดี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ผมมองว่าสามารถจับไปเล่น ซี ดี เอ็ม ได้สบายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับยายาตูเล่ แล้วมาดูตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นกัดดิบิยานะครับ ตัวนี้ก็มาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ในส่วนของ skill boost นะครับ ก็เป็น Reaction นะครับ หรือว่าปฏิกิริยานั่นเอง ก็ต้องบอกว่าเป็น skill boost ที่ค่อนข้างดี สโมสรนะครับ ก็เป็นทีมบียาเรลนะครับ ลีกลาลิก้าสเปนนะครับ skill move ตัวนี้เป็น สาม ดาวนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของเท้าก็จะเป็นเท้าซ้าย ห้า นะครับ ขวา สาม รูปร่างนะครับ ตัวนี้รูปร่างค่อนข้างดีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง น้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า Work Rate ก็โอเคเลยนะครับ Medium High skill ติดตัวนะครับ ก็เป็นตอกไข่นะครับเพื่อนๆ พลังแฝงก็จะมี long shot ด้วยนะครับ และก็มียิงฟรีคิกได้ดี ในส่วนของความเร็วนะครับ ก็ค่อนข้างเร็วเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ speed ต้นดีมากนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก การ cross บอลนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตัวนี้เปิดบอลดีนะครับ มีการมองที่ดีด้วยนะครับ ปฏิกิริยาก็ดีมากนะครับ สองร้อยเอ็ด ในส่วนของการป้องกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ การ slide tackle เนี่ยดูดีเหมือนกันนะครับ สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ความแข็งแรงก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า stat โดยรวมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ติดตรงที่ skill move มันเป็น สาม ดาวนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เตโอนะครับ ก็อาจจะยังไม่ชินนะครับสำหรับแบ็กซ้าย สาม ดาว แต่ผมมองว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับ รูปร่างดี ความเร็วมี work rate ดี แล้วก็เปิดบอลได้ดี ถ้าใครที่เบื่อเตโอแล้วนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เอาละครับ นี่คือนักเตะฮีโร่นะครับ ที่จะเข้าคืนนี้ ตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับ นั่นก็คือโอไวรันตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นมากนะครับ ความเร็วโหดมากนะครับเพื่อนๆ เป็นตัวที่เร็วพริ้ว และก็ยิงคมแน่นอนนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆหามาใช้เลย อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือยาย่าตูเล่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ซี เอ็ม ที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับ ด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างใหญ่ และก็มี long shot ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็สองตัวนี้นะครับ ที่ผมค่อนข้างสนใจ และแนะนำให้เพื่อนๆหามาใช้ ส่วนอีกกิจหนึ่งนะครับก็จะเป็นกิจ Fantasy Player นะครับ เรามาดูตัวที่น่าสนใจกันนะครับเพื่อนๆ แน่นอนว่าหลายคนจับจ้องตัวเดียวกันเลยนะครับ นั่นก็คือมิโตมะนั่นเอง มิโตมะก็มาในตำแหน่ง แอล เอ็ม นะครับเพื่อนๆ มิโตมะตัวนี้นะครับ ต้องรอลุ้น Weak Foot นะครับ ถ้าเป็น Weak Boot สาม ก็ไม่ค่อยน่าเล่นนะครับเพื่อนๆ สำหรับแฟนแมนยูนะครับ ก็มีแอนโทนีนะครับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ แต่ก็จะมาทับกับโอไวรันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าโอไวรันโอดกว่าแน่นอน แฟนบาซ่าก็จะมีอาราโก้นะครับ ตัวนี้เป็นกองหลังรูปร่างค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับอาราโก้ อาจจะเก่งนะครับ เพราะว่ายุคหนึ่งนะครับอาราโก้เคยได้รับความนิยมเหมือนกัน เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กด Subscribe และอย่าลืมฝากร้านเติมเกม Over Top Up ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ